นับเป็นเวลาถึง ยี่สิบเก้า วันแล้วที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเสด็จพระราชดำเนินไปประทับอยู่ณโรงพยาบาลศิริราชเพื่อทรงรักษาอาการพระหทัยที่กำเริบ และเมื่อเวลา สามนาฬิกายี่สิบห้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีดังเช่นทุกวันที่ผ่านมา สำหรับพระอาการประชวรของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจากแถลงการของสำนักพระราชวังฉบับที่ สิบห้า เมื่อวานนี้ว่าไม่มีพระอาการไข้มาตั้งแต่ภายหลังการผ่าตัดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ลำไส้ทำงานเพิ่มขึ้นคณะแพทย์ได้เริ่มถวายพระกายหารทางสายยางบ้าง โดยยังคงถวายพระกายหารทางหลอดเลือดเป็นหลักอยู่พระอาการทางพระหทัยคงที่ระบบทางการหายใจยังทรงใช้เครื่องช่วยหายใจเป็นบางส่วน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงเฝ้าเยี่ยมสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจนกระทั่งเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีจึงได้เสด็จพระราชดำเนินกลับ
เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ไปในการพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงฉลวยสุทธิอัฐนฤมลณ เมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งในลำไส้เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ท่านผู้หญิงฉลวยสุทธิอัฐนฤมลเป็นชาวกรุงเทพมหานครเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง เป็นธิดาของพระยาพรหมทัตศรีพิลาศหรือชแลมมิตรานนท์และคุณหญิงตาดพรหมทัตศรีพิลาศได้สมรสกับพระสุทธิอัฐนฤมล หรือสุดเลขยานนท์มีบุตรธิดาห้าคนได้รับใช้ใกล้ชิดใต้เบื้องพระยุคลบาทมาโดยตลอดจนได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษให้เป็นท่านผู้หญิงเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ท่านผู้หญิงฉลวยเป็นผู้ที่ยึดมั่นในพระพุทธศาสนามาโดยตลอด และเอาใจใส่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยได้บริจาคเงินเพื่อสาธารณกุศล สาธารณประโยชน์เป็นประจำ นอกจากนี้ยังได้สนับสนุนในด้านการศึกษา โดยบริจาคที่ดินจำนวน สองร้อยห้าสิบ ไร่ให้แก่กระทรวงศึกษาธิการ สร้างวิทยาลัยพละศึกษากรุงเทพ ที่บริเวณรังสิตคลอง สิบสาม จังหวัดนครนายก ในระยะหลังถึงแม้สุขภาพจะไม่ค่อยแข็งแรงนัก เพราะได้รับการผ่าตัดมะเร็งในลำไส้หลายครั้ง ท่านผู้หญิงฉลวย สุทธิอัฐนฤมล มักจะนำเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่โรงเรียนต่างๆที่ขาดแคลนอยู่เสมอ
เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเป็นประธานในงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ณ สนามกีฬาทูปะเตมี โอกาสนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้พระราชทานเหรียญสรรเสริญแก่ผู้บังคับบัญชาลูกเสือที่ประกอบคุณงามความดีช่วยเหลือชีวิตผู้อื่นที่ตกอยู่ในอันตรายให้รอดพ้นจากการเสียชีวิตจำนวนสองราย และหลังจากที่คณะลูกเสือเนตรนารีและสมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์ได้กล่าวทบทวนคำปฏิญาณตนจบแล้ว สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้พระราชทานพระราชดำรัสมีใจความสำคัญว่าการฝึกอบรมลูกเสือไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดประเภทใดย่อมมีจุดมุ่งหมายสำคัญที่จะปลูกฝังความสุจริตเข้มแข็งและความสามัคคีมีระเบียบและสร้างเสริมสมรรถภาพหลายๆด้านให้แก่มวลสมาชิกเพื่อให้แต่ละคนสามารถนำเอาศักยภาพหรือคุณสมบัติภายในตนเองออกมาใช้สร้างสรรค์ประโยชน์แก่ตนแก่ส่วนรวมได้ สำหรับพิธีปฏิญาณตนและสวนสนามของลูกเสือเนตรนารีและสมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์ได้จัดให้มีขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ และแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติโดยมีลูกเสือเนตรนารีสมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์ในส่วนกลางและตัวแทนของลูกเสือชาวบ้านทุกจังหวัดมาร่วมในพิธีประมาณ ห้าพัน คน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงศึกษาสภาพภูมิประเทศและชนิดของพืชพันธุ์ไม้ที่ขึ้นบนเกาะกลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเพื่อทรงนำมาประยุกต์ใช้ในการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมพื้นที่ชายฝั่งทะเลของไทย
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งของสายการบินแอร์อินเตอร์เที่ยวบินที่ ไอ ที ห้าแปดแปดหก จากท่าอากาศยานออลี่กรุงปารีสถึงยังท่าอากาศยานเมืองตูลงทางตอนใต้ของฝรั่งเศสเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน นายเอ็มมานูเอลโลเปสผู้อำนวยการวนอุทยานแห่งชาติป๊อกคโลนายกีซาลาบัวผู้อำนวยการฝ่ายบริหารของบริษัทโตแตลประเทศไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ และนำเสด็จพระราชดำเนินยังท่าเรือเมืองอีแยเพื่อประทับเรือพระที่นั่งไปยังเกาะป๊อกคโรในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเพื่อทอดพระเนตรวนอุทยานทางทะเลแห่งแรกในยุโรป วนอุทยานทางทะเลแห่งนี้มีเนื้อที่ สองพันห้าร้อย เฮกตาร์ประกอบด้วยเกาะป๊อกคโรและเกาะป๊อกคโล ทั้งสองเกาะนี้ในฤดูร้อนแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมากว่าหนึ่งล้านคน จำเป็นที่จะต้องป้องกันและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้อยู่ในสภาพดีดังเดิม รัฐบาลฝรั่งเศสจึงได้กำหนดมาตรการในการห้ามนำยานพาหนะทุกชนิดขึ้นไปแล่นบนเกาะ เว้นแต่จักรยาน ห้ามปลูกสร้างอาคารและห้ามล่าสัตว์ทุกชนิด ขณะเดียวกันก็ได้เร่งสงวนและอนุรักษ์พันธุ์พืชชายฝั่งทะเลรวมทั้งทรัพยากรใต้ทะเลทั้งพืชและสัตว์ โดยได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากมูลนิธิโตเตา เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงเกาะป๊อกคโรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทอดพระเนตรศูนย์อนุรักษ์วิจัยและทดลองพันธุ์พืช และทรงฟังการบรรยายสรุปเกี่ยวกับกิจกรรมของมูลนิธิโตเตาและการดำเนินงานของศูนย์อนุรักษ์แห่งนี้ จากนั้นได้ทอดพระเนตรแหล่งเก็บรวบรวมเมล็ดพันธุ์พืชนานาชนิด ที่ขึ้นในแถบเมดิเตอร์เรเนียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพืชคลุมดินป้องกันการพังทลายของชายฝั่งอันเนื่องมาจากคลื่นและลม เพื่อปลูกไว้ทดแทนเมื่อต้นพืชเหล่านั้นถูกทำลายไป และห้องปฏิบัติการเพาะเนื้อเยื่อพันธุ์ไม้หายากชนิดต่างๆก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพื้นที่ทดลองการเพาะปลูกพืช ที่มีทั้งไม้ผลและไม้ดอกหลากหลายชนิดและหลายสายพันธุ์ เพื่อค้นหาพันธุ์ที่เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ รวมทั้งได้ทอดพระเนตรพื้นที่ชายฝั่งทะเล ที่ใช้ทดลองปลูกต้นสนและวัชพืชคลุมดิน เพื่อค้นคว้าหาพันธุ์ที่ทนทานต่อสภาพดินฟ้าอากาศและสภาพแวดล้อม จนกระทั่งเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาจึงเสด็จพระราชดำเนินยังโรงแรมเลอมาดูลองกุสติเย่ซึ่งเป็นที่ประทับ เพื่อเสวยพระกรยาหารค่ำ ที่นายเอ็มมานูเอลโลเปสผู้อำนวยการวนอุทยานแห่งชาติป๊อกคโลจัดถวาย ในโอกาสนี้นายโลเปสได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานของขวัญแก่นายโลเปสและภริยาด้วย เช้าวันรุ่งขึ้นเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาที นายเทียรี่เดอมาเรส ประธานกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตเตา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงของบริษัทโตเตา ได้มาเฝ้าทูลละอองพระบาท และนำเสด็จพระราชดำเนินโดยเรือพระที่นั่ง ไปยังเกาะป๊อกคโล เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง ได้ทอดพระเนตรสภาพพื้นดินและพืชชนิดต่างๆ ที่ขึ้นอยู่สองข้างทางเดิน โดยพืชส่วนใหญ่เป็นพืชล้มลุก และหลายชนิดนำมาใช้เป็นเครื่องเทศได้ พืชเหล่านี้นอกจากจะทนทานต่อสภาพดินฟ้าอากาศกลางทะเลแล้ว ยังยึดผิวดินป้องกันการพังทลายได้ด้วย เกาะป๊อกคโลนี้ นอกจากจะเป็นที่ตั้งของป้อมป๊อกมัน ป้อมหน้าด่านทางทะเลที่สำคัญในอดีต และป้อมอีเลอเอสเซ็กซ์ ซึ่งจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์แสดงเรื่องราวเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของสัตว์น้ำชนิดต่างๆ โดยเฉพาะปลาโลมาและปลาวาฬแล้ว ยังเป็นพื้นที่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทั้งบนบกและในทะเล ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในการดำเนินงานอนุรักษ์ดังกล่าวกับเจ้าหน้าที่ด้วยความสนพระทัยยิ่ง เพราะนอกจากมูลนิธิโตเตาจะร่วมกับมูลนิธิชัยพัฒนาซึ่งพระองค์ทรงเป็นประธานบริหารในการฟื้นฟูสภาพป่าชายเลนที่เสื่อมโทรมที่บ้านหัวเขาแดงจังหวัดสงขลาและพื้นที่จังหวัดปัตตานีแล้ว ขณะนี้ยังทรงจัดทำโครงการอนุรักษ์พันไม้หายากของไทย โดยเริ่มจากโครงการสวนพระองค์ในสวนจิตรลดาที่รวบรวมมะตูมสายพันธุ์ต่างๆและมะเกียงไม้ผลที่มีเฉพาะในภาคเหนือ และจะขยายโครงการไปยังเกาะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งนอกจากจะเป็นการอนุรักษ์พันไม้หายากชนิดต่างๆแล้วยังเป็นการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมที่เสื่อมโทรมให้กลับคืนสภาพดีดังเดิมอีกด้วย หลังจากทรงศึกษาสภาพพื้นดินและชนิดของพืชที่ขึ้นอยู่รอบบริเวณเกาะแล้ว ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาได้เสด็จพระราชดำเนินโดยเรือพระที่นั่งกลับมายังเมืองตูลงและประทับเครื่องบินพระที่นั่งของสายการบินแอร์อินเตอร์กลับถึงกรุงปารีสในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศส
เมื่อค่ำวานนี้ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เสด็จไปทรงเป็นประธานในงานตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเฉลิมฉลอง เจ็ดสิบสอง พรรษาที่โรงแรมดุสิตธานีซึ่งทางสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยได้จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุครบหกรอบเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่ผ่านมา โดยภายในงานนอกจากจะมีการฉายสไลด์เกี่ยวกับประเทศต่างๆที่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เสด็จประพาสและหนังสือใน พระนิพนธ์ให้เสมือนได้มีโอกาสตามเสด็จไปในที่ต่างๆแล้วยังมีการแสดงวัฒนธรรมของประเทศที่เสด็จประพาสประกอบด้วยอาทิขนบขบวนวัฒนธรรมการแต่งกายของประเทศตุรกีการแสดงอุปรากรจีนประยุกต์การแสดงระบำพัดเกาหลีประยุกต์เป็นต้น
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปประทานปริญญาบัตรพยาบาลศาสตร์แก่ผู้สำเร็จการศึกษาของวิทยาลัยคริสเตียนรุ่นที่ แปด ณ หอธรรมโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เข้ารับประทานปริญญาบัตรพยาบาลศาสตร์ทั้งสิ้น ห้าสิบ คน วิทยาลัยคริสเตียนได้เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อผลิตบุคลากรด้านพยาบาลให้แก่โรงพยาบาลต่างๆไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบ คน โอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศได้ประทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานแก่บัณฑิตใหม่ด้วย โดยทรงเน้นให้บัณฑิตใหม่ทุกคนตั้งใจทำงานด้วยความซื่อสัตย์ขยันหมั่นเพียรเสียสละต่อหน้าที่ที่ปฏิบัติ